ล้าน บางทีจะ อยากได้ skill นะ
ฮะ บอกดิ
ไม่อย่างนี้อันนี้ก็ดีนะเนี่ย
นะ
ได้คะแนนเพิ่ม15
อ๋อ
เดี๋ยวทุกทีจะอัพตัวนี้เนี่ยสมบัติตัวนี้เนี่ยให้บวก9นะเข้าใจป่ะ
ไหน
เนี่ย
มันคืออะไรมันทำอะไร
คะแนนไง
คะแนนอะไร
ที่ลุงทีวิ่งได้เยอะๆ เนี่ยเพลงของใครเนี่ยเพลงเนี้ย ใครร้อง
มี ผู้หญิง
ใส่ YouTube เลย ไง
อัดคลิปก่อนแล้วค่อยลง มันต้องอัดก่อน
เฮ้ย ลูกทีมัวแต่มองของเกมอ่ะ เอาใหม่ ไอ้เกมมันทำอะไรของมันวะเนี่ย ตายเลย มี ไม่มี
ตายเลย เล่นอะไรมันคืออะไรวะ
อะไร โอ้โหพลังงานรถช้า
ได้ก่อนเลย แต่เมื่อกี้ดีกว่า
พลังงานรถช้าดีกว่า
อันไหนดีกว่า
อันนี้ดีกว่า พลังงานรถช้ามัน ลุงทีได้พลังงานรถลุงทีทำคะแนนได้สูงสุด ที่ได้เยอะๆก็คือพลังงานรถช้า
รสชาติมันจะดี แบบมันแล้วก็หมักฝรั่งแล้วก็พลังงานรสชาติมันจะช้าอยู่เหรอ
มันจะช้าขึ้นอ่ะ เข้าใจว่ามันจะช้าขึ้นมั้ย
จบครับ เอด้วยครับ
จริงปะ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ไหนดูดิ เฮ้ย
อะไร
ง่ายเกินไปว่ะ
เลิกเล่นดีกว่าไปนอนละ
ตอนแรกไม่เคยได้เลยนะ
ไปนอนไปลูกไป
ได้สองรอบแล้ว
อะไรลูก
ดับ A
ดับ A
A ก็คือดี ดีที่สุด
ไม่หมายถึงเล่นอะไร
เล่น
เกมออดิชั่น
ตายเมื่อกี้นี้แหละตายตรงเมื่อกี้เนี่ย ลง YouTube เลย ลงได้เลย
ได้
ลงเป็นปะ
หนูลงมา2คลิปละ
คลิปอะไรวะ ฮะ
คลิปคุกกี้รันนี่แหละ
อ่ะแล้วเสียงลุงทีพูดได้ไหมเนี่ย ฮะ ตรงคุกกี้รัน
ถือมา4 นาทีแล้วจะ5 นาทีแล้ว คันหัว เลือดเต็มปอด
เฮ้ยยังไม่น่าเลย
ด่านนี้ไม่ค่อยเห็นนะ นี่แหละ มองเห็นบ้านลงทีอะ บังปะ
ไม่บ้าง
พี่แกไปปิดประตู
หนึ่ง
ไม่ได้แล้ว
อะไร
ไม่น่าให้มันบิน
ทำไม
กลัวไม่ผ่านตรงนี้
อ๋อ
นั่นไง
โดนมาแล้ว
แปลกว่ะ ไม่ค่อยรอดตรงเนี้ย แล้วก็โดนทีเดียว
ไม่ให้ไปตรงนู้นนะ ตรงหนามเยอะ
โอ้ยบางทีผ่านตรงนั้นอ่ะอุ้ย
<laughs>
แม่ง สองทีแล้วว่าคราวนี้ไม่เอา แล้วไม่ยอมลง YouTube ตอนที่ถึงด่านไกลๆ
ลืม ขันหลัง โอ้ย เกือบ แช่
เหี้ยเกือบเลย
พุงปิด
โดนสองทีตอนนี้โอ้ เหนื่อย
แต่ที่เราโดนกี่ที
ทีเดียว
เที่ยวอ่ะ อุ้ย เกือบโดน ใจยังไม่ถึงเลย เนี่ยเห็นปะ
เออ
กระพริบมันจะเนี้ย
อย่างนี้ดิ ถึงจะโดนสองทีก็น่าเล่น
คะแนนเยอะ6 ล้านไม่ถึง ไม่ถึง6 ล้าน6แล้ว แหมไม่โดนด้วย
โอ้ย
3 ที
แย่ ผมไม่เอา เสียตัว ต้องประมาณสัก6 6 6 6 8 6 9อย่างเงี้ย มาแล้ว
พอแล้ว จบ ตอนนี้
ไปลงเลยไปลง